สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะอยู่
ดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่อง
เบลแบมโบไบทีวีค่ะ อันนี้ค่ะคือหุ้นส่วนของเราแล้วเหมยก็จะมาถ่ายคลิปกับเรานะคะ
<laughs>
เกือบทุกคลิปนะคะ บางคลิปอาจจะไม่ได้ถ่ายเนาะโอเค แต่ตอนนี้เราอยู่ด้วยกัน
อย่าลืมติดตามบูล็อกด้วยนะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ติดตามติดตามติดตามกดติดตามเดี๋ยวนี้
ตาม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันเอ่ยเดี๋ยวเราติดตามนะ ถ้าใครได้ไปดู
ติดตาม
<laughs> ถ้าใครได้ไปดูคลิปที่เบลไปนครกับไปหาดใหญ่ เบลจะตั้งชื่อคลิปแล้วว่าไปนครหาดใหญ่แล้วก็จุดๆๆนะคะ
แล้วก็จุดจุดจุด
ให้ไปดูกันเอาเองแล้วก็ใครที่เพิ่งมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จุดจุดจุด
subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
ใจค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว
บานอฟฟี่
ขนมที่อร่อยมากคือแบบมันอร่อยจริงอะ
ใช่ใช่ใช่นี่
ร้านหมูพีนะคะ ก็ใครอยากสั่งก็สามารถสั่งได้นะคะ
คิว อาร์ code อยู่นี่
คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ คิว อาร์ code ให้ก็แล้วกันนะคะ เผื่อใครสนใจหรือว่าอยากซื้อนะคะ เดี๋ยวจะติดต่อช่องทางให้หลังคลิปนะคะ อันนี้เราจะมารีวิวบานทอฟฟี่ก่อนนี่ เจ็ดชั้นจุจุ
เป็นเจ็ดชั้นนะคะ ชั้นแรกก็จะเป็นแครกเกอร์ ชั้นที่สองช็อกโกแลต ชั้นที่สามกล้วย
คาราเมล
ชั้นที่สี่คาราเมล ชั้นที่ห้าครีม ชั้นที่หก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะบราวนี่ชั้นที่เจ็ดครีมอีกค่ะ
บราวนี่แล้วก็
แล้วก็โรยหน้าด้วย
โอเออผงโกโก้
ผงโกโก้
แต่ว่าเราแอบกินไปแล้ว คือมันอร่อยจริงอะนี่เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูแบบเจ็ดชั้นจุๆอะ
เราไม่ชอบกล้วยเราเลยไม่กิน แต่ว่าเราก็ชอบนะมันก็อร่อย
อร่อยไหมคะ
ถ้ามีกล้วยก็อร่อยแหละ แต่ว่าคนที่ชอบกล้วยน่าจะอร่อยกว่านี้
คือแบบว่า คือกล้วยอะค่ะ แบบ มันกินกับวิปครีม คือมันฟินมากอะทุกคน นี่ไปกินจนจะหมดกล่องแล้วนะ เดี๋ยว เราจะให้ดูนะว่า
ต้อง
<laughs> อันนี้ก็คือแพ็กเกจจิ้งของเขาก็คือ
นี่นะคะ เดี๋ยว
จะเป็นแบบปิดฝา
เดี๋ยวก็จะสามารถติดต่อได้ทางนี้เลยนะคะ
ให้ลองปิดฝา
ทางเบอร์นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะ
ถ้าเกิดว่าจะสั่ง
แปะเอ่อหลังคลิปนะคะ
อื
แต่อันนี้มันไม่ได้เลอะนะ อันนี้เราเราปิดฝาแล้วมันเลอะ
ม
คือสมมติว่าสำหรับคนที่ไปเดินทางแล้วเฮ้ยฉันหิวจริงๆเลย
เนี่ยแล้วเราก็แบบ
เราก็แค่แบบ เออถือไปแล้วก็เอาไปกิน เอาไปปิกนิก เอาไปอะไรได้ คือแบบ อร่อยจริงเยี่ยมเลยบอกเลยว่าร้านนี้เด็ดจริงๆเลยนะคะ
นิ้วหักแล้วอะ
<laughs> เดี๋ยวเราก็ร้านนี้นะคะไม่ใช่ว่ามีแค่บานทอฟ่ฟี่นะ
นี มีบราวนี่ชีสเค้กและตัวใหม่ออกตัวใหม่ออกไปสั่งเดี๋ยวนี้ไปสั่งเดี๋ยวนี้มันคืออะไรนะช็อกพายใช่ไหม
มีบราวนี่คุกกี้ ชีสเค้กแล้วก็คุกกี้ ใช่ ช็อกไข่เหรอไม่ใช่ชีสเค้กช็อกโกแลต ประมาณนั้น
มั้ง
โอเคค่ะ ก็คืออร่อยจริงๆนะ บอกเลยไปซื้อได้นะคะ
อย่าลืมไปซื้อ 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 แล้วเราก็จะมารีวิวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้ก็ของหมูพีจบไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปซื้อนะคะ อันนี้จากกล่องสุ่มเมื่อวาน เย้ อ้าววิปครีมเลยอ่ะ
อย่างเดียวพอนะ
เราจะมาชิม นี่ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์รูจมูกใหญ่นะคะ เรารูจมูกใหญ่เอง
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับรีวิวบานท๊อฟฟี่นะคะ อย่าลืมไปซื้อกันนะ มีเมนูอื่นอีกมาชิมกันอร่อยมาก โอเค
อร่อยด้วย
มืออันนั้นไม่ใช่สปอนเซอร์เรา โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บาย